สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
เอาเจ้าเจน
วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 15 เมษายนปี 2566 นะครับ เป็นวันพญาวัน เป็นวันดีมากๆนะครับ ทางเหนือเขาเรียกว่ารดน้ำดำหัวก็คือวันนี้แหละ นะครับ เราก็ถือโอกาสนะครับมาทำบุญ ที่ภาวนาที่สวนภาวนาหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยข้าวกำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ย เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ว่าสวนภาวนา พระอาจารย์ธนาคมสุเมโทท่านเป็นผู้ดูแลที่นี่นะครับ กระผมเองก็ได้มา ปลูกต้นไม้ตั้งแต่ปี 2562 มาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ ร่วม 4 ปีแล้ว บริเวณตรงนี้นะครับ อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังนะครับว่า แต่ก่อนเนี่ยเป็น มีแต่ หญ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็น บริเวณที่เรียกว่าป่าเสื่อมโทรมเนาะ เราก็ได้นำมาพัฒนาใหม่ นะครับ พระอาจารย์ให้ปลูกต้นไม้ เยอะๆหน่อย แต่เราก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะ อันนี้ก็นำบรรยากาศบางส่วน ส่วนข้างหลังนู้นนะครับ เขาจะปลูกเป็นต้นยางนา ต้นสะเดา ต้นขี้เหล็ก แล้วก็ต้นว่า นะครับ เราปลูกค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ บริเวณตัวนี้นี่ที่เห็นโล่งๆตัวนี้นะครับ ก็จะมีต้นสตออยู่ประมาณ 6-7 ต้นนะครับ แล้วก็ปลูกมังคุดไปด้วยนะครับ แล้วก็จะปลูกกาแฟไปด้วยอะโวคาโด ต้นชมพู่ มะม่วง นะครับ แล้วก็ผักสวนครัวรั้วกินได้เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับที่พี่น้องเห็นนะ ช่วงนี้ให้คุณเจนเนี่ยนะครับนั่งคุยกับแม่ชี แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น เราจะทำเป็นสถานที่เรียกว่าเป็นลานธรรม นะครับ แล้วก็เราจะทำเป็นล็อกๆนะครับ ล็อกหนึ่งก็จะปลูกต้นไม้ ผลไม้ อย่างเช่น ลิ้นจี่อย่างเงี้ยนะครับ ต้นมังคุดนะครับ ต้นมะยมชิด เราก็จะปลูกค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เราอาศัย ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงไปก่อน และเราก็จะปลูก ตอนนี้นะ ก็จะมีต้นทุเรียนเราปลูกไว้ประมาณ 10 ต้นนะครับ พระอาจารย์บอกว่าท่านจะลงอีกหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ โตแล้วนะครับ โตแล้ว เราปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วเองนะครับ ประมาณเดือน กรกฎาคมปีที่แล้ว โตแล้ว นะครับ 12 ต้นนะครับที่เราปลูกไว้ และพระอาจารย์จะลงอีกอยู่หลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ต้นมังคุดเนี่ยเยอะนะ ต้นรางสาดก็เยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ เราจะปลูก สลับกันไปนะครับ เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ไม่ว่าจะเป็น มะเขือพริก แตงถั่ว แล้วก็ผักหวาน เราก็ปลูกไว้นะครับ ที่พี่น้องเห็นในขณะนี้นะครับ ก็จะเห็น พี่กล้วยหรือต้นกล้วยนะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราไปก่อน ส่วนน้ำก็ ไม่ถือว่าแล้งนะครับ เราอาศัยอ่างน้ำ ที่อยู่ห่างจากบริเวณนี้ประมาณ กิโลเศษๆนะครับ เพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ ที่สวนภาวนาหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยข้าวกำอำเภอจุน แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ เราจะใช้ อินทรีย์สารล้านปีของไฮเวอร์ช็อปด้วย